คือหน่วยยังไงให้มันน้อยถือน้อยๆสิบ่เลยไปน้ำคมเด้อ
วีแล้วผมผมสิส่งวีโรงพยาบาล
นี่เนาะ
พี่ส่งก็ไปไว้อยู่โรงพยาบาลเลย ส่งขึ้นไปสวรรค์หมดเนาะ
เอาเดี๋ยวคนนี้ก่อน
อืม
ไปกล้อง
โอ้ยเดี๋ยว จับปลายไปได้หน่อย มันติดข้างเดียวต้นเดี๋ยวต้นเอ้ยมันติดว่าไปได้เบิ้งละ
โอ้ หัวใหม่มันกับบ่ใหม่หรอกพ่อสุดเลย
เออ เอาเดี๋ยวแค่นี้เออ จุดเป็นสีได้ อืม สี่มุมเลย
น้อยหัวเขา
อืม
หัวเขา
ไม่อยากตายบ่ ผมสิสิตายแล้วเอาผมมาพอ
เอาลงใหม่ทีละก็มันจะเข้าดื้อ
อ่ะไปไปเลยไปแล้ว
ตั้งไว้
ไปแล้ว
กินดีกันบ่มีลม
อันนั้นก็ปล่อยได้เด้อนะถุงยางน่ะ เอาอูดอูดก้นใส่กับคืนร้อยกันเด้อนะ
มันบิว
ข้างหัวเลย ข้างหัวเลยมันมีแบกน้ำหนักขึ้นเลยบ่
เกือบตึงเว้ย
ขึ้นแล้ววะ
ไปหาผ้าเหลืองเก่ามาไว้จะเฮ็ดใส่จักอันเด้อ
เอาเอาคิดว่ามันไปทางไหน ทางปุ่นหรือทางนี้
ขึ้นตรงเลย
เอาลงไปทางไหนก็ไปทางนั้นล่ะ
พูดเลยเนาะ
มันขึ้นตรงที่นี่เลย
อืมใส่สิเบิดแล้วปล่อยไหม
เอาขึ้นขึ้น
บ่ใช่มันบ่ขึ้น
มัน
ขึ้นแล้ว
มัน
ยกขึ้นไว้จักหน่อย พอแล้วมันใหม่แล้วเห็นมันใหม่บัดนี้ เออ
ว่าได้นี่ ขึ้นบ่
หมุน
น่าที่ขึ้นวะ โอ้ยหาขวบเอ้ย
บ่ขึ้นบ่ขึ้นบ่ขึ้น
บ่สีกใส่
ใส่มันใหม่นั่นอยู่
บ่สีกใส่แม่นซั้นล่ะ
จักหน่อยก่อน ตั้งไว้เสร็จละ
ต้องสีกใส่จักหน่อย
ขึ้นแล้วนะปล่อยปล่อยอีนี่ขึ้นแล้วเนี่ยกดดันแล้วขึ้นเลย
เอาควันออกแล้วนะ
อืม
ปล่อยแล้วเออขึ้น
ดันปะ
นี่ควันออกแล้วนะ
แล้วนั่นน่ะ ขึ้นขึ้นขึ้น
มันนั่งขึ้นใส่ลงพี่ เดี๋ยวเดี๋ยว
เป่านะโมใส่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สามสามเดียวมันนี่ขึ้น
ไปไปไปเดี๋ยว
เป่า
โอ้ไอเด้
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไหมเอาไหม
ลุบลุบ เริ่มไหม
น้ำโมตัดเดี๋ยวเดี๋ยว
น้อย ไปเป่าหนูใส่
ขอเวลาหนึ่งนาที
เก็บลูกแข็ง
หนึ่ง
ขันใหม่เคยเบิ่งดีวะคลิปไปดังวะ
สอง สาม
มันต้องมันต้องลมลุกคุกครั้งเนาะ
สี่ ห้า
เขาใส่เลยจังแหลกจังลมเป็นนั่นนะ
ขึ้น
หก
เอาปล่อยปล่อย
เจ็ด แปด
มันสิเบิดแล้ว
มัน
เก้า
ใส่แล้วนะ
สิเบิดก่อน
มันจะไป
สิบนี่ไหนเกิน
มันจะไปหอดวัดอันนี้บ่นั่นบ่ไป
เอ อดวกเนี่ยมันติดวืบตอนช่วงนี้มัน
เอามันขึ้นตรงอีหลีได้เนี่ยมันบ่มีลมมันขึ้นตรงเลยได้เนี่ย
หลอดห่วงเลยเด้อเนี่ย เลยเด้อเนี่ย
มันขึ้นตรงไปเลยเห็นบ่มันบ่มีลม
เป็นแงนเบิ่งว่า
มันบ่มีลมมันขึ้นตรงไปเลยว่ะ
ว้าวโอ้เน้นหน่อยขึ้นดีเว้ย
เขาในบ้าน แท่งคุณปะ
โอ้มันขึ้นตรงเลยมันบ่โค้ง
เอาไปแจ้งไปให้เจ้าเราไป
มันไปพุ่นแล้วมันลมไปพุ่นลมไปพุ่น
ว่าแต่รุ่นเหยียบเลย
แต่ว่าแปลกเนาะกระดาษอันนี้ไฟแบบลุกไฟแบบมันก็บ่ใหม่
ห่วยมันคือไปทั้งป่าเขาบ่มีน้ำหรอก
บ่ค่อยติดไฟเนาะ
โอ้มันไปบ่ฮอดนี่ดอกครับมันบ่ฮอดปานกลางดอก